เราอยู่ใกล้กันเกินไปหรือเปล่า ไหน ทดสอบเสียงหน่อยค่ะ ทดสอบเสียงหน่อย สวัสดีค่ะ โอ้ มาเร็ว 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 สวัสดีค่ะ พี่มนยาฮูโห มาอย่างไวเลย มาอย่างไวเลย เดี๋ยวขอน้องขอแชร์ก่อนแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง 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 ทำยังไงอะ <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เข้ามาหลายวัน ถามพี่ๆว่าแชร์ยังไงวะ เออ มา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  โอ้โห เราไปเรียนมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะ ไป ไปเลย ไปเลย แชร์ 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 ปุ๊บ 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 ฝากแชร์ด้วยนะคะ เพิ่งคิดว่าเคล็ดลับเนี้ย มีประโยชน์มากๆเลยอะ มากๆเลยอะ กับ กับชาวสวนนะ แต่ว่ามันเป็นเคล็ดลับที่หนูรู้มานานแล้ว แต่ว่าหนูก็ลืม ลืมว่ามันสำคัญจนต้องบอกพี่ๆอะ เนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยนะคะ โอ้ยเสียงชัด โอเค ภาพชัดเสียงชัดแล้วเราไปกันเลยไหม <coughs> ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ <laughs> แยกเขี้ยวใส่ด้วย ค่ะ เออ เคล็ดลับในการสตาร์ทเพื่อยืดอายุระบบน้ำนะคะ ของเราเนาะ หลายๆ หลายๆท่านอาจจะใช้ timer timer กล่อง timer ในการตั้งเวลาถ้าเป็นระบบ control เนาะ หรือว่า เอ่อ สตาร์ท ก็เดินมา สตาร์ท ก็คือสับคัทเอาท์ เดินมาสตาร์ท หรือว่าบิดกุญแจสตาร์ท นะคะ เพื่อที่จะสตาร์ท ปั๊มในรูปแบบของมอเตอร์ หรือเครื่องยนต์นะคะ ซึ่ง <coughs> การที่เรา เดินไปถึงปุ๊บ เลยอ่ะ แล้วก็ สับสับคัทเอาท์เลยโดยที่วาล์วของเราหรือว่า วาล์วของเราไม่ว่าจะเป็นบอลวาล์วหรือวาล์วประตูน้ำที่มันอยู่หน้าเครื่องนะคะเปิดไว้อย่างเต็มที่เลย เนาะ <coughs> มันจะทำให้พอเราสตาร์ทใช่ป่ะคะ โหลดของมอเตอร์หรือโหลดของเครื่องยนต์อ่ะจะถ้าเราเปิดวาล์วไว้สุดอ่ะจะกิน จะกระชากแรงไม่ว่าจะเป็นกระชากไฟหรือว่ากระชากเครื่อง นะคะ ด้วยใช้เหมือนแบบว่าต้องใช้กำลังมากในการฉุดน้ำทั้งหมดถ้าเราเปิดวาล์วไว้ เต็มนะเปิดวาล์วไว้เต็มเลยเงี้ย แล้วมวลน้ำจากที่เราสตาร์ทปุ๊บเนี่ยมวลน้ำก้อนแรกจะวิ่งไปในท่อโล่งหรือว่าท่อที่มีน้ำไม่เต็มนะคะพอไปเจอข้องอหรือข้อต่อนะคะ <coughs> ก็จะกระแทกเหมือนไม่ว่าอะไรที่ขวางอยู่อ่ะมวลน้ำวิ่งไปก้อนใหญ่ๆก็จะกระแทกทุกข้องอทุกข้อต่อเลย เนาะ ทำให้หลายๆครั้งที่ เอ่อข้องอหลุดข้อต่อหลุดนะคะ <coughs> หรือว่าท่อแตก อืม เคล็ดลับที่จะมาบอกในวันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับที่หนูได้ไปเรียนมาเมื่อวานนี้นะจริงๆ เคยรู้อันนี้มาก่อนแล้วแต่ลืมไปแล้วแหละว่าต้องบอกพี่ๆนะคะโอ้โหสวัสดีค่ะโอ้ยเข้ามากันอย่างรวดเร็วมากเลยอะ สวัสดีโอ้โห ตายแล้วในเครื่องนี้มันไม่เห็นคอมเมนต์เดี๋ยวอ่านให้ฟังมีใครมาแล้วบ้างสวัสดีค่ะพี่มานพนะคะบอกว่าเบื่อฝนมากชุมพรตกเป็นเดือนแล้วใช่ไหม โอเค ถือว่าเขาให้เรามีโอกาสได้เก็บน้ำฝนตุนไว้เนาะ <laughs> ได้ค่ะพี่สวัสดีค่ะพี่สนิทสวัสดีนะคะพี่สุกฤตด้วยนะคะสวัสดี พี่สะเสนเหรอคะเพิ่งอ่านชื่อถูกหรือเปล่า สวัสดีวันฝนตกครับโอ้บ้านบึงยังไม่ตกเลยนะเนี่ยวันเนี้ย เออ ไปต่อไปต่อนะ <coughs> เคล็ดลับในการสตาร์ทปั๊มยืดอายุระบบน้ำนะคะที่ เออเมื่อวานนี้เพิ่งได้ไปเรียนมาสองวันหนีพี่ๆไปเรียนมาสองวันผมไม่ได้เห็นหน้าเพิ่งมาประมาณสองวัน <laughs> เนาะไม่ได้หายไปไหนค่ะไปเรียนระบบน้ำมา อาจจะมีคำถามว่าเพิ่งน่าจะรู้ดีอยู่แล้วเนาะในระบบน้ำแต่เพิ่งเชื่อว่า อาจารย์ทุกท่านน่ะ อาจารย์ทุกๆท่านนะจะมี เคล็ดจะมีเกล็ดเล็กๆน้อยๆซึ่งมันทำให้เหมือนแบบบางอันเราก็ลืมไปแล้วหรือบางอันสามารถมาเติมเต็มแบบสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ในงานของพึ่งอันนั้นก็ถือว่าคุ้มมากแล้วอะ หรือว่าบางอันเป็นเรื่องที่แบบสำคัญมากแล้วเพิ่งลืมไปแล้วก็ได้ทบทวนนะคะก็เลยชอบไปเรียนเนาะ เออแล้วก็ได้เคล็ดลับอันนี้มาเป็นเคล็ดลับที่ลืมไปแล้วแล้วก็คิดว่าสำคัญมากอยากจะมาบอกพี่ๆนะค่ะ เคล็ดลับในการสตาร์ทเมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้ว ปกติเรามักจะเปิดวาล์วสุดแล้วก็สตาร์ทใช่ไหม ซึ่งทำให้มวลน้ำก้อนใหญ่ในการสตาร์ทเนี่ยถูกวิ่งไปชนชนทุกข้อต่อเลย เจอข้องอก็ชน เจอเจอท่อแยกก็ชนเนาะ เจอวาล์วก็ชนนะคะ เจออะไรก็ชนแหลกชนหลุดหมดเลยนะ เวลาสตาร์ทถ้าเกิดสมมุติว่าเราเปิดวาล์วไว้เต็มนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ หน้าทางส่งของปั๊มน้ำนะคะ ควรจะมีวาล์วตัวหนึ่งเอาไว้ปิด <coughs> ก่อนสตาร์ทปิดวาล์วก่อนนะคะ พอสตาร์ทเสร็จแล้ว พอเราตอนที่สตาร์ทใช่ไหมคะ ปั๊มก็จะไม่ต้องโหลดแรงดันมากเพื่อให้ดันน้ำเข้าไปให้เต็มระบบภายในพรวดเดียวถูกไหม เพราะประตูมันปิดอยู่ พอสตาร์ทปั๊มก็แค่สตาร์ทเพื่อเติมน้ำให้เต็มตัวแค่นั้น เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะไม่เกิดการกระชากไฟหรือกระชากเครื่องเลยนะคะ ปกติแล้วที่เวลาที่เราสตาร์ทแล้วเปิดไว้เต็มๆเราสังเกตเลยว่าแอมมันจะขึ้นแบบเข็มแอมปี๊ดขึ้นไหม แล้วก็กลับมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอืม ถ้าเกิดสมมุติว่าเราปิดไว้ เราปิดไว้เลย เรามีวาล์วที่หน้าปั๊มนะคะ ปิดไว้ แล้วระหว่างนั้น <coughs> พอเราสตาร์ทเครื่องเสร็จแล้ว เครื่องเดินพักหนึ่งแล้วนะคะ เช็คแรงดันอะไรดีแล้วว่ามันปกตินะ ก็ค่อยๆเปิดวาล์วเติมน้ำเข้าไปในระบบ ค่อยๆเติม ค่อยๆเปิดทีละนิดทีละนิดน้ำจะค่อยๆเติมเข้าไป แล้วก็มวลสารของน้ำจะไม่ได้วิ่งไปเป็นก้อนเหมือนรถบรรทุกใหญ่ที่แบบปัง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 อย่างนี้เนาะ ก็คือชนทุกอย่างที่ขวางหน้าแบบนั้นเลย อืม อันนี้ก็จะเกิดความเสียหายกับระบบเรา แล้วก็ <coughs> จากการสตาร์ทที่ต้องเหมือนแบบว่ากระชากตลอดเวลาทุกครั้งที่สตาร์ทเนี่ย ก็จะทำให้ปั๊มเสื่อมง่าย มอเตอร์เสื่อมง่าย เครื่องยนต์เสื่อมง่ายนะคะ เออ ถ้าอยากจะให้มันอยู่นานๆ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับที่ดีมากเลย ปิดวาล์วก่อนนะคะ แล้วพอสตาร์ทเครื่องเสร็จแล้ว สตาร์ทหรือสับสวิตช์ปั๊มแล้วนะคะ ค่อยๆเปิดวาล์วเพื่อให้น้ำมันค่อยๆเติม เติมไปแบบใจเย็นๆในระบบ แต่คือมันไม่ได้แบบว่า <coughs> มันไม่ถึงกับว่าต้องเปิดแบบค่อยๆหมุนประมาณห้านาทีอะไรไม่ขนาดนั้น แค่เราค่อยๆเปิดทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แป๊บเดียวประมาณไม่เกินสองนาทีหรอก มันก็เต็มแล้ว แต่ว่าไม่ได้แบบเปิดพรวดให้น้ำวิ่งไปเป็นก้อนแบบนั้นนะคะ สวัสดีนะคะ ห้าสิบคน ใครเก็ต อันนี้ที่เพิ่งเล่าให้ฟังบ้างกดหนึ่งเข้ามาเลยนะ ใครชอบความรู้อันนี้กดหัวใจให้น้องหน่อยนะจ๊ะ <coughs> สวัสดีค่ะ พี่สุริยา โอ้โห ฝนตกกันเป็นแถวเลย <laughs> บ้านบึงก็กำลังจะตกนะ หนูจะไปฟิตเนสได้ไหมเนี่ย อ่ะ นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย <coughs> วาล์วตัวที่จะช่วยให้พี่ๆสามารถค่อยๆเติมน้ำเข้าไปในระบบได้ ก็คือวาล์วที่เป็นที่มีลักษณะเป็นวาล์วประตูน้ำแบบนี้นะคะ ด้วยความที่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้เป็นคนใช้ระบบเอง ลูกน้องเราเป็นคนใช้ถูกไหม เขาก็จะไม่รู้หรอกหรือเขาก็อาจจะไม่ได้ระวังอันนี้นะคะ วิธีการใช้ก็คือให้ใช้วาล์วตัวนี้ นะคะ วาล์วที่ลักษณะเป็นประตูน้ำหรือวาล์วที่มีลักษณะเป็น เป็นพวงมาลัยอ่ะเป็นเกียร์บิดขึ้นอ่ะ สังเกตดูนะคะ นี่คือเพิ่งเปิดเพิ่งจะเปิดเร็วๆให้ดูเลยนะ นี่คือเปิดเร็วมากแต่คือบาร์เนี่ย มันก็จะแบบแค่ค่อยๆยกขึ้นเห็นไหมน้ำมันก็จะค่อยๆเติมเข้าไปในระบบเรา จนสุดท้ายแล้วเราเปิดเนี่ยมันมีระยะเวลาที่น้ำค่อยๆเติมเข้าไปให้เต็ม ก็จะไม่ไปกระแทกนะคะ แต่ละข้องอข้อต่อ และระหว่างที่เราสลับวาล์วเหมือนกันนะ เหมือนสลับแปรงเปิด ปิดแปรงนี้เปิดแปรงนั้นเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นบอลวาล์วที่ลักษณะเปิดปุ้ม เปิดปึ้งปิดปึ้งอย่างเงี้ยนะ ก็จะมีมวลน้ำ ที่กระแทกในระบบของเรานะคะ ถ้าเราไม่ระวังในการเปิด <laughs> ช้าๆ ปิดช้าๆ แต่เข้าใจได้ว่าบอลวาล์วมันราคาไม่แพงเนาะ แล้วก็ไม่ถูกขโมย เพราะฉะนั้นก็เลือกใช้เฉพาะไอตัวที่มันเป็นตัวสำคัญสำคัญในระบบอย่างเช่นตัวหน้าปั๊มนะคะ ให้เลือกใช้เป็น ประตูน้ำที่มีพวงมาลัยแบบนี้ หรือเป็นผีเสื้อที่มีพวงมาลัยก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเหล็กหล่อก็ได้ถ้าระบบเราใหญ่มากๆ อืม <coughs> อันนี้ก็จะช่วยลด แรงกระแทก water hammer ในระบบนะคะ ไม่ไปกระแทกให้ข้องอข้อต่อเราหลุดเสียหายนะ ไหนดูซิ หาดใหญ่ร้อนมากนะคะ ว้าว พี่สมพงษ์กดหนึ่งเข้ามาด้วยคนนี้นะ คนนี้นี่เป็นแฟนคลับดีเด่น <laughs> นะคะ เข้า get get ตลอด get ทุกอันเลยที่เพิ่งอธิบายนะ โอเค ใครเข้าใจที่เพิ่งอธิบายกดหนึ่งเข้ามาเลยนะคะ อืม เออวันนี้ก็จะ มาเล่าเรื่องนี้แหละ แล้วก็อยากจะบอกพี่ๆว่า การ เออมีหลายท่านอยากจะได้คู่มืออยากจะได้หนังสือเนาะแต่ก็ <coughs> เข้าใจว่าเป็นเอกสารของทางของทางสมาคมพึ่งไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถเปิดเผยทั้งเล่มได้หรือเปล่า แต่ถ้าถามความเห็นพึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าพี่ๆจะได้ไปทั้งเล่ม ก็ยากที่จะทำความเข้าใจถ้าไม่มีคนอธิบายอะ่ะ เอออาจารย์ เมื่อวันที่เพิ่งไปเรียนนะคะ อาจารย์อธิบายดีมาก ละเอียดมากคือแบบบางทีมันก็ต้อง มีภาพอธิบาย มีการขยายความ ซึ่งอยากให้ไปเรียนเนาะมันเป็นพื้นฐานที่แน่นมากเลยอะอาจารย์ปูพรมเราได้ดีมาก แล้วก็ค่อยๆไปแบบทวนแล้วทวนอีก ทวนแล้วทวนอีก ยังไงก็ต้องได้แน่ๆเลย เออ ก็เลยแนะนำว่า อยากให้ไปเรียนนะ ถ้าไม่ไปเรียนก็อยู่เนี่ยแหละ กดติดตามไว้เลยนะคะ เพจ เอส เอส Fitting น้องพึ่งจะค่อยๆเล่า เอาทุกอย่างมาค่อยๆเล่าให้พี่ๆฟังไปเรื่อยๆ วันละเรื่องสองเรื่องเรื่องสองเรื่อง กดติดตามไว้ อันไหนลืมกลับไปดูย้อนหลัง อ่า หรือว่าวันไหนอยากได้ความขำความตลกก็เข้ามาดูได้ <laughs> มีให้ทุกอย่างมีทั้งความรู้มีทั้งความบันเทิงนะ โอเค ไหนดูซิโอ้โหกดแชร์รัวๆกดแชร์รัวๆพี่ปิ้นกดหนึ่งสุดยอดเลยค่ะพี่มนยภูกดหนึ่งนะคะพี่นนทวัฒน์กดหนึ่งพี่สุริยากดหนึ่งนะคะโอเค นี่สุดยอดเคล็ดลับโอ้ขอบคุณมากเลยอย่าลืมแชร์กันออกไปอันนี้มันจะช่วยรักษาระบบเราให้ดีมากเลยค่ะถ้าเกิดสมมุติว่าในกรณีที่เรามี timer ปิดเปิดก็อย่าลืมทำทำวาล์วอ่ะให้มันเป็น timer ปิดเปิดด้วยนะ ใส่ solenoid valve แล้วก็ใส่ timer เปิดน้ำก่อน แล้วค่อยเปิดวาล์วค่อยๆให้มันเติมเข้าไปในระบบระบบของเราจะได้ไม่เสียหายไม่มีแรงกระแทกท่อไม่หลุดท่อไม่แตกนะจ๊ะ โอเคสำหรับใครที่อยากสั่งของนะคะไม่ว่าจะเป็นท่อขยายหรืออะไรโอ้โหออเดอร์ล้นหลามมากเลยขอบคุณมากนะคะถ้าตอบเพจ ถ้าใครที่ทักเพจแล้วช้านะคะให้ add ไลน์นะคะไลน์ แอดมีตัว at นะไลน์ ไอ ดี มีตัว at S A K S I R I at SAKSIRI นะคะ หรือช้ามากพี่รอไม่ได้แล้วโทรหาน้องพึ่งเลยจ้ะศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สามนะคะ ให้บริการถึงประมาณหกโมงเย็นหลังจากนั้นหนูอยู่ฟิตเนสแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะโทรมาแล้วไม่ได้รับสายนะคะโอเค ได้เลยสำหรับวันนี้ก็หวังว่าเคล็ดลับอันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน นะคะก็จากใจของน้องที่พร้อมจะให้ทั้งเคล็ดลับและความบันเทิงโอเคพรุ่งนี้เจอกันอีกว่าน้องพึ่งจะมีเคล็ดลับอะไรมาเล่าให้ฟังอีกอย่าลืมกดไลค์เพจกดติดตามเอาไว้นะคะแล้วเราจะได้เจอกันอีกไปแล้วจ้าบ๊ายบาย